สบายดีพ่อแม่พี่น้อง สวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่าน พ้อกับเขยหล่าแล้วก็น้องกรอีกแล้วพี่น้อง ยามเช้าๆของวันที่เท่าใดมื้อนี้ เบ้ย วันที่ 6 เนาะ ของวันที่ 6 เดือน 1 พี่น้องเอ้ย พ.ศ. 2025 เนาะ เจ้ากรเพิ่นก็ ผู้แนวเล่นเพิ่น บ่แม่นของข้อย แนวเล่นเพิ่นน่ะเบิ่งแหน่ ถ้วยบ่ได้เพิ่นเฮ็ดน่ะได้ เฒ่าอันนี้ได้ อิหยัง อุ้ย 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 เข้ามาก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้แหน่เด้อ กราบแทบเท้าท่านผู้ชมทุกๆท่านเนาะ ฝากเบิ่งหลายๆแหน่เด้อ ฝากชมหลายๆแหน่เนาะ ฝากเบิ่งฝากชมหลายๆแหน่เด้อ เป็นกำลังใจให้เขยหล่าแหน่ เล่นหยังลูก เฮ็ดหยัง อิหยัง หึ เฮ็ดหยัง เล่นดินทรายอีกแล้ว อากาศก็เย็น เย็นสบายคือเก่าพี่น้องเอ้ย เย็นสบายถึงขั้นหนาว ยามหนาวยังบ่ทันหมด อิหยังลูก หึ เฮ็ดหยัง ນົມນັ້ນແຫຼະ ໂຕບໍ່ກິນ. ນົມຢູ່ໃສ? ໃສນົມໂຕນະ? ຫຍັງລູກ? ໂດ
ໄປສົ່ງກັນມາ ມັນປ່ຽນນະ.
ບາຍບາຍຫຍັງ?
ເປັນໝາກ
ໃສ່ລູກ.
ໂອ້ຍ
ໂອ້ຍ ຫຍັງເດ້ນີ້? ເຮັດຫຍັງ? ຢ່າພາກັນລົງໄປ. ມາເບິ່ງລຸງກີ້ ຊິທອດບໍ່ລຸງກີ້ນີ້?
ສຸກແລ້ວ
ສຸກແລ້ວພີ່ນ້ອງ. ປາດ ນີ້ ໂອ້ຍ ຊຸບເປີຕີນໄກ່ ຕົ້ມຍຳຕີນໄກ່. ປາດໂທ້ ເບິ່ງໜ້ອຍໜຶ່ງເນາະ. ກີ້ເພິ່ນຊິທອດພິກໃສ່ຕົ້ມຍຳຕີນໄກ່ເນາະ ອາຫານເຊົ້າກັບແກງປາແຕ່ມື້ຄືນ ຍັງບໍ່ໝົດ ກິນໂຕໃໝ່ພ້ອມໂຕເກົ່າພ້ອມນີ້. ປາດໂທ້ ຈວດໆເລີຍ. ຂໍໂທດຂໍອະໄພພີ່ນ້ອງ. ແລ້ວແລ້ວ ມາເດີພີ່ນ້ອງ ກິນເຂົ້າເຊົ້ານຳກັນ. ອັນນີ້ຊິເປັນດອກສັງ
ຊຸບດອກສັງ
ຊຸບດອກສັງພ້ອມພີ່ນ້ອງນີ້. ຫຼາຍຄົນອາດຊິບໍ່ເຄີຍກິນ ເປັນອາຫານແປກ. ຫຼາຍຄົນກໍອາດຊິເຄີຍກິນເນາະ. ເຂີຍຫຼ້າກໍເຄີຍກິນ ມາຢູ່ນີ້ແຫຼະເນາະ. ຢູ່ບ້ານກໍເຂົາເຈົ້າກໍບໍ່ໄດ້ພາກິນ ມາຢູ່ນີ້ບັດເຂົາເຈົ້າພາກິນດອກສັງ ຊຸບແຊບໄດ໋ພີ່ນ້ອງ. ຢູ່ບ້ານເຮົາກໍກິນແຕ່ຊຸບດອກຕິ້ວ ມາພີ້ກິນຊຸບດອກສັງ.
ลุงเพิ่นเฮ็ด เพิ่นผู้เฮ็ดกินแซ่บ เฮาเฮ็ดกินบ่แซ่บ ที่แท้ก็เฮ็ดเป็นอยู่พี่น้องเอ้ย แต่ว่ามันเฮ็ดกินบ่แซ่บ ก็เลยบ่ค่อยได้เฮ็ดเนาะ คันลุงเพิ่นเมือบ้านจั่งเฮ็ด คันลุงเพิ่นอยู่กับเพิ่นเฮ็ด เพิ่นเฮ็ดกินแซ่บเด้ เฮาเฮ็ด โอ้ย คันเจ้าของน่ะกินได้อยู่ <laughs> แต่เพื่อคนอื่น คันเจ้าของน่ะบ่มีปัญหา กินได้สบาย ผัดหมากพริก
ไป ไป ลูกอีสิให้ ลุง แม่อ่อนบ่ ปีกปลาแม่อ่อน
แม่อ่อน
แม่อ่อน ไปอาบน้ำค่ะ
อันนี้ก็หลังปีใหม่มาได้ 5-6 มื้อแล้วเนาะพี่น้องเนาะ หลายผู้หลายคนก็กลับเข้าไปสู่งานคือเก่าตอนนี้ ฮอดหน้าที่เฮ็ดงานคู่คนนั่นแหละที่ลามาบ้านมาเฮือน สู้ๆ พี่น้องเบิ่ง ทางในลุงก็เฮ็ดแล้วแหละ ออกมาเบิ่งคนดื้อสองคนนี่อีก พู้นรถใหญ่อยู่เนาะ รถใหญ่ รถใหญ่บ่ลูก พากันนั่งอยู่เด้พี้ นั่งอยู่แดดพี้ พัดนั่งหยังอยู่กับฮ่มน่ะ หืม
มานั่งในนี่เด้อ เอ้ย สิมานั่งทางนี้
อ้าว น้องก็อยากนั่งนำ น่ะ ของน้องอยากนั่งนำเอ้ย ຫຍັງລູກ?
ເອົາໄປแลก เอาไปแลกเล็กไว้
ນ້ອງຄົນ ນັ່ງຄົນລະຝັ່ງ. ຄົນລະຝັ່ງບໍ່? ນັ່ງຄົນລະຝັ່ງກັບເອື້ອຍບໍ່? ພຸ້ນໃດ ພຸ້ນໃດ.
ເອີ ແຕ່ກະຕີແລ້ວ ເປັນຄົນຊົ່ວ.
ຊິໄປໃສລູກ?
ຊ່ວຍກະຕີ.
ເຮັດຫຍັງ ເຮັດຫຍັງ? ໂອ້ຍ ບໍ່ເອົາແລ້ວ ເອົາໄປຊິແກງ ມັນໃຫຍ່ນະ. ບໍ່ຫຼິ້ນ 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 ບໍ່ຫຼິ້ນລູກ ບໍ່ຫຼິ້ນ. ຢ່າລົງໄປຕິເຮີ້ຍ ຢ່າພາກັນລົງໄປລູກ. ຂຶ້ນມາ ຂຶ້ນມາ. ຄລິບນີ້ກໍຂໍລາກ່ອນເດີ້ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ ຂອບຄຸນ ຂອບຄຸນທຸກຄົນທີ່ຕິດຕາມຮັບຊົມ. ພົບກັນໃໝ່ຄລິບໜ້າກັບເຂີຍหล่า ສະບາຍດີ.